สวัสดีค่ะ ขอสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะ วันนี้เมอาก็จะนำไพ่นะคะ มาเปิดเพื่อสอบถามบางสิ่งบางอย่างให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ค่ะ เมอารู้สึกว่าตอนนี้ หลายๆท่านกำลังมีปัญหาภายในใจบางสิ่งบางอย่าง ที่ ไม่รู้ว่าจะหาทางออกยังไง และเมอาก็คิดว่าบางครั้ง ผู้ที่มีพลังงานตรงกันกับเมอา ผู้ที่ได้มารับชมรับฟังคลิปในวันนี้ อาจจะได้สิ่งดีๆหรือข้อคิดบางสิ่งบางอย่าง ที่ ไพ่สำรับนี้ได้แนะนำ เอาไปปรับใช้แล้วก็ทำให้ ทุกๆท่านได้มีสภาวะจิตใจที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ วันนี้เมอาก็ขออนุญาตมาเติมพลังบวกให้กับหลายๆท่านที่กำลังเจอสภาวะในเรื่องของปัญหาต่างๆ ก็ ขอให้ไพ่สำรับนี้ค่ะ ได้ช่วยหาทางออก ให้กับทุกๆปัญหาที่พี่ๆเจอในตอนนี้ ซึ่ง เมอาขออนุญาตครูบาอาจารย์ของเมอาเองครูบาอาจารย์ของพี่ๆเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่าน เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาตัวเมอาและปกปักรักษาพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะเมอาขออนุญาตสอบถามว่า สภาวะปัญหาที่หลายๆท่านที่ผู้ที่เป็นเจ้าของคลิปนี้ผู้ที่เข้ามาชมคลิปนี้กำลังพบเจออยู่ มีสถานการณ์อย่างไรบ้างและ ไพ่ มีคำแนะนำอย่างไรบ้างเพื่อที่จะได้มีทางออกกับปัญหานี้ค่ะ ขออนุญาตค่ะ กระโดดออกมาแล้วค่ะ1ใบ ไม่เอาขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะ พลังงานของหลายๆท่านนะคะ กำลังเจอกับความขัดแย้งบางสิ่งบางอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งทางความคิดของตัวเจ้าของคลิปเองที่กำลังตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง และเกิดความขัดแย้งกับคนใกล้ตัว เพื่อนร่วมงานหรือคนในครอบครัว มีการหมุนเงินที่ไม่ทันแล้วก็มีสภาวะการเงินที่ยังอยู่ในช่วงที่ความช่วยเหลือในด้านของการเงิน แต่ว่า9ถ้วยก็ขึ้นก็ยังมีการ support ทางครอบครัวหรือคนใกล้ตัวนะคะที่สามารถช่วยเหลือได้ ตรงนี้ก็จะเป็นอุปสรรคและสถานการณ์ปัจจุบันที่พี่ๆเพื่อนๆกำลังพบเจออยู่ แล้วก็มีไพ่ใบนี้นะคะที่กระโดดออกมาในช่วงที่เมอากำลังสับไพ่ ซึ่งคุณกำลังจะได้รับโอกาสดีๆค่ะ ขอบอกนะคะว่าตอนนี้เจ้าของคลิปกำลังคิดและห่วงหาอาวรณ์กับสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆ เห็นไหมคะว่ามีคนได้ยื่นโอกาสดีๆหรือบางสิ่งบางอย่างให้ แต่ว่าคุณไม่ได้หันกลับไปสนใจ แต่กำลังมองถ้วย3ถ้วยนี้กำลังห่วง กำลังอาลัยอาวรณ์กับบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งถามว่าทางออกที่ทุกท่านจะได้รับเนี่ยค่ะ มีแน่นอน เพราะว่าไพ่สี่ไม้เท้า บ่งบอกถึงความสำเร็จเป้าหมายที่กำลังรอเราอยู่ และไพ่9ถ้วยก็ขึ้น นี่คือสิ่งที่คุณจะได้พบเมื่อคุณสามารถหลุดพ้นจากปัญหาต่างๆนี้ได้ ค่ะ ขออนุญาตขยายไพ่3ใบนี้ เพื่อสอบถามถึงทางแก้ไขและทางป้องกันสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ อันนี้จะเป็นแนวทางแก้ไขขออนุญาตดึง3ใบค่ะ แนวทางการแก้ไขแล้วก็จัดการกับอุปสรรคและสภาวะบางอย่างที่มาก่อกวนหัวใจของทุกๆคนนะคะ ตอนนี้ ไพ่ก็ขึ้นเลยค่ะ Eight of Swords ก็คือเกี่ยวกับความกล้าหาญ คุณมีสติปัญญา มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ มีความเก่ง มีความมุ่งมั่น และเห็นไหมคะ มีความเป็นนักรบนักสู้อยู่กับตัวท่านเอง เพียงแค่ งัดสิ่งที่คุณมีออกมาค่ะ บางคนเนี่ย ลักษณะเหมือนคมในฝัก เก่งแต่ไม่ค่อยแสดงตัว ถึงเวลาแล้วค่ะที่ ทุกๆท่านนะคะ จะเอาความสามารถ ความเก่งของตัวเองเนี่ย มาจัดการกับสิ่งที่กำลังเจอตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งภายในตัวเอง ขัดแย้งกับคนใกล้ตัว การต้องขอความช่วยเหลือหรือสภาวะหมุนเงิน ไพ่3ใบนี้บอกว่า เจ้าของคลิป มีสติปัญญา มีความรู้ความสามารถในตัวอยู่แล้ว ซึ่งโดดเด่นมากๆทั้ง3ใบนี้ เห็นไหมคะ คุณคือราชาดาบอะ คือ สุดๆแล้วค่ะพลังงาน แต่เพียงแค่ให้นำความกล้าหาญ และ ดึงออกมา อะไรที่เรามีไม่ต้องมีมาก ไม่ต้องรอให้พร้อม เราสามารถดึงสิ่งที่เรามี นำออกมาใช้ ค่อยๆเริ่มต้นทีละขั้นทีละตอน ซึ่งเมอาเชื่อว่าหลายๆท่าน ได้มีประสบการณ์การเริ่มต้นกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมามากมายแน่นอน เพราะฉะนั้น คำตอบอยู่กับทุกท่านนะคะ สำหรับ วันนี้ เมอาเชื่อว่าหลายๆท่านจะกลับไปทบทวนความสามารถและสิ่งที่ทุกๆท่านได้มีภายในตัวเอง แล้วจะนำสิ่งดีๆตรงนั้นดึงออกมาเพื่อเพิ่มศักยภาพให้ตัวเอง ได้ฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆ และเอาชนะปัญหาต่างๆได้ด้วยตัวเอง เมอาก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ และสำหรับ คลิปนี้เมอาก็จะนำ ไพ่ซึ่งเป็นไพ่ไขรหัสเลขมงคลนะคะ เมอาจะนำมาเสริมให้กับท่านที่มาชมคลิปนี้ ซึ่งปกติแล้ว ไพ่สำรับนี้นะคะ เมอาก็จะใช้เปิดส่วนตัวเวลาเมอาจะไปทำภารกิจต่างๆในแต่ละวัน เมอาก็จะ ถามว่า วันนี้ไพ่อยากบอกอะไร วันนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งสำหรับพลังงานของเจ้าของคลิป ที่ท่านได้มารับชมรับฟังคลิปเมอาในวันนี้ เมอาก็จะขออนุญาต สอบถามถึงครูครูบาอาจารย์ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่คุ้มครอง ทุกๆท่านอยู่ตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านอยากบอกอะไรค่ะ เมอาขออนุญาต ดึงไพ่ออกมาจำนวน3ใบนะคะ ขออนุญาตสับก่อนนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เห็นไหมคะ ไพ่พลังแห่งนักรบ ออกมา เทียบเท่ากับ The Chariot และมีพลังอำนาจบารมี ซึ่งไพ่2ใบนี้สามารถที่จะมาจัดการพลังความโชคร้ายที่ทุกท่านกำลังประสบพบเจออยู่ ซึ่งพลังงานนี้เมอาก็จะเทียบไปถึงอุปสรรคปัญหาที่มาก่อกวนจิตใจของเรา เห็นไหมคะว่า 2 ต่อ 1 พลังงานไพ่2ใบนี้ The Power จะมาช่วยยุติปัญหาความขัดแย้งต่างๆ ที่ท่านผู้ชม กำลังเจอปัญหาต่างๆ ในเรื่องของพลังงานนี้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่บางอย่าง แค่เรารู้สึกหงุดหงิดกับ สภาวะต่างๆ ที่แบบรู้สึกว่าวันนี้ฉันอารมณ์ไม่ดีฉันหงุดหงิด ตรงเนี้ย เพียงแค่ คุณรู้สึกว่า เพียงแค่คุณเปลี่ยนความคิดแล้วก็ ลองมองว่าปัญหาตรงเนี้ยเกิดจากอะไร บางอย่างเราก็สามารถแก้ไขได้ทันทีที่เราเปลี่ยนความคิด ซึ่ง พลังงานตรงนี้นะคะ ก็ค่อนข้างแม่นยำและตรง เพราะว่าเมอาจะใช้ไพ่สำรับนี้ในการ สอบถามสภาวะ และทางแก้ไขต่างๆ ซึ่ง สำรับนี้ค่อนข้างที่จะเป็นเพื่อนที่ดีและไพ่ที่ดีให้กับทุกๆท่านนะคะ ก็หวังว่า กำลังใจจากไพ่2ใบนี้ จะเอาชนะ ปัญหาต่างๆที่หลายๆท่านกำลังเผชิญหน้าอยู่ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สำหรับวันนี้MAYRก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเราจะมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปเดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าMAYRจะนำไพ่สำรับไหนมาเปิดให้กับทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ